สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ออกออกมาปากซองเนาะพี่น้องอันมานำแม่นกกับน้าสาวเนาะเพิ่นมาซื้อเครื่องสิไปขายอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องเป็นขนมมาหยังเนาะเฮาสิไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งทางด้านในเนาะมื้อนั้นเนาะ นี่น้องโซข้ามก็มาเนาะน้องมะนาวก็มา มะนาวระวังรถเด้อ สาวแคทก็มาตามเนาะ บ่บ่บ่ได้คือเลยเจ้าก็เบิ่งแล้วก็คนละที่
สมัครของคุณได้ค่ะ แล้วน้องไม่ทางนี้บ่ขนมพวกนี้
ทางนี้แหละ อืมน้องพี่น้อง
มันโสอะไรที่ป้าเลย เออสวัสดี
ไปแม่
พักกับมาพาลูกมาหาซื้อฮะก่อน
<laughs> ไปแม่ไปแม่กับเธอ
เอาเบิ่งดวงทีนี้
มึงดวงอยู่สะ
หาเลาะเบิ่งดวงมันยัง เออเออมาเบิ่งดีกว่า
หอมเด้หอมหมากใหม่เนาะพี่น้อง
อีกแค่มันดอกของเราของเรานี่ แค่แบบนี้คือจะเป็น
บ่บ่ นี่เพิ่นสิมาซื้อในนี่เนาะ นี่อันซื้อเครื่องลิ้นนี่ไปขายนี่ ซื้อของเล่นนี่เนาะ
ยัง เอาละแม่ มันเหยียบมา อย่าเด้อบัดนี้ อย่าเฮ็ดแม่ลูกมีหลายมูดเอาแล้วไม่นานเลยเอาสองกับ โถ
เจ๊ เราอยากไปมา
กับเท่าไหร่นี่
โอ้เพิ่นซื้อสติกเกอร์เนาะไปขายเนาะพี่น้อง
ลดอยู่บ่เอาสองเอาคนละกับสองกับคนละสองกับ
แล้วเอาแบบใหม่นะแม่นี่แม่นี่เอาแบบนี้ นี่นี่นี่ นี่จะแพงนี่
อืม
แล้วตัวนี้ก็งามนี่เป็นเด็กผู้หญิงนี่เออน่ะ
เนี่ยคนละอันกับบ่นะเมื่อเท่านี้บ่ เปลี่ยนกันบ่เราก็ได้ครับก็คือกัน
คนละอันซ้ำกัน
อืม
คือกัน
สลับกัน
พอดีแหละ
ได้อย่างนะสองอันหาสิบก็บ่ได้
เพิ่นเอาไปขายเนาะพี่น้อง น้องโมนาก็จะเอาไปขายเลยนี่
อันนี้เท่าไหร่นี่นะ
ขายอยู่โรงเรียนให้เด็กๆ
น่าเสียบ่นี่ ยังค่ะนี่
เอ้ยเนี่ยต่อเนี่ยเนาะ
อันนี้เป็นอย่างนี้นะ
เห็นได้แม่
เอาแบบไหน เมีย
อะไรยังไงนี่
โชคโชค
อันแม่มีเป็นธงหันตะกี้ให้ได้แม่แบบเขาสีเกเขาเคยซื้อมาสีให้ได้แม่
อย่าพา
บ่มีเนาะอย่าไปไกลมาติล่ะ
โบนะไอ้โบไร
พอดีแสนหนึ่ง
โอ้
ใส่ของขวดตัว
ของเจ้า
ยังอันนั้นโบโบโบเอาก่อน
โหน้องโซข้ามกับเอลเมเนาะพี่น้องน้องโซข้ามเอลเมเด้ดิโซโซ โซข้าม
ทางควมเหยียบจะได้หางม้าเซ็
ระวัง นี่ได้แม่นี่เจ้าก็คือบ่ถามนี่
โอ้ย
มีอยู่บ่เป็นโซ
อยู่มีอยู่ผุนพูนอยู่ผุน
เออ
ขายขวดสองพัน ลูกกระจองอยู่
ใจ เดกิบ
ไปนะ รถเด้อจับเอาเข่าไปในโซ่เห็นอยู่รถนะโซ่ม่วงตัวนี้นี่
<laughs> เอ้น้อยเอ้น้อยโหลดช่องแม่ลูกนี่ ช่องแม่ลูกนี่มาเบิ่งโหลดเด้
ได้ เสียดายรถบ่
เออ
ลูกเสียดายรถบ่ เดี๋ยวรถจะบุก
บอลได้หน่อย เออ เป็นชื่อสติกเกอร์เนาะคนละกล่องไปขายเป็นแผ่นละเอ้ยสามแผ่นหาบาทเด้ ก็ได้กำไรอยู่สามสี่สิบบาทเนี่ยแหละเนาะพี่น้อง โมน่าโมน่า ตามกระเจ้า อืมได้หารขายส่ง
เมื่อแล้วพอที่แท้ได้รถเจ้าเห็นอยู่บ่เงินถาม
นั่งอยู่น้ำ เออนั่งอยู่น้ำไอ้แค่ได้ไปหาป้าเมื่อกี้รถมันเหี่ยเลยเด้ออยู่เรื่องนี้แหละ
ถ่ายอยู่นี่เขาไปเบิ่ง เอาถือนี่ถ่ายนี่กับเอื้อยนี่ ถ่ายนี่เด้อ พระเจ้าบอกให้เข้าเด็กน้อยถ่ายนี่
หมึกกุก
เออแล้วมันซื้อให้เรา
เออเออเออ
ขายขายดี
ขายเบิร์ดนี่เรานี่เรายื่นนี่แหละยันโหลดได้เด็กๆเด็กๆยื่นนี่เด้อ
ขาย หนูขายขาย
เมืองเมืองยื่นเด็กๆเฮ้เด้นี่ไอ้น้อยไอ้น้อย สลายแบบนี้ได้ไหมนี่
นี่นี่นี่
บ่บ่ดึงเนาะเขาบ่มักดอกสิซื้อไปสิแทบเจ้าอยู่ แทบเจ้าอยู่หาขยันเข้าบ่มัก
นี่สิค่ะ
เอออันนี้เขาสิเอาอยู่ น้องโมน่ะ
เจ้าสิขาย
ห้าบาท เห็นเบบี้ขายอยู่ห้าบาท
ซื้อให้แน่
ได้เลยเจ๊เจ๊
ส่งมา
อันชกเขาได้เจ๊นี่
ผมไม่ชม
ห้าสิบบาท ห้าสิบห้าบาทไหลด้วยค่ะ
เอาแบบนี้ก็แบบตัวแบบนี้
บอกเอาแบบนะใครก่อนแม่แบบนี้มันอัน
มันดูติ๊กเกอร์เนาะเนาะ
อืม
ซองเนาะ ห้าเนี่ย
เด็กๆเนี่ยมองมาไว้ตันทางกระเจ้านะมาพี่ เอามาพี่โชคคำ เออยืนนั่นแล้ว
แล้วบอมมันอะถือสตีมละ
โซมาซื้อเครื่องไปขายปะโซ ตีหนามาดู อยากได้ขนมแม่บ่ซื้อให้ เป็นร้านขายส่งเนาะพี่น้องร้านขายส่งเกี่ยวกับแบบขนมตามห้างร้านซ้ำเนาะร้านซ้ำก็คืออยู่นี่มันถือเนาะถือแล้วก็ แล้วก็มีของเด็กน้อยหมากเนาะ แบบแบบโคตรหลายเลยนะพี่น้อง ของไทยของลาวของ เวียดของจีนของหยังมีเบิดเนาะอ่านนี่ โมน่าซื้อหยังอะนะน้องโมน่า
คือไปขายนะ
โอ้แม่ค้าน้อยเลยเนาะ ครอบครัวนี่ฮะแต่แนวขายเนาะพี่น้อง นี่
แม่กับพ่อแม่
แม่ก็พ่อแม่เนี่ยคือมันเนาะ
นี่แหละนี่แหละแบบว่าอยากได้แต่ยังน้อยนะเขามักซื้อมาจี
เป็นเป่าแล้วเป็นตัวหมูตัวมาขึ้นแล้วนะเป็นบักกุ้งนะ
เอาอีจังแบบนี้
เอาเพื่อน้อยแล้วก็เอา
บอกเจ้าคือบอกเอาแบบจีกแล้วมันมีสติกเกอร์ข้างในให้รุ่นคือกล่องสุ่มมาเด้ที่แต่ยังน้อยนะเขามักใส่มักลีนมักซื้อเฮ้ยได้แม่ส่งกระแลนี่ในแก๊สนี่แม่
อันนี้แม่บ่ฮู้
บักฮามอยากโซอีเมฮาม เบอร์ซื้ออันนี้ก่อน แม่แม่
ยังเห็น
ไม่ได้ในมักขาวนะอันช่วงเท่าไหร่วะไปกิน
ขี่รถไฟบนนั้นกันไป
แม่ซื้อไปกิน
บอกว่าแม่
ขนมไข่อันเป็นลูกของเด็กน้อยนะบ่มีบ่
แม่หน่อย ตรงเท่าไหร่วะ โอ้อันนี้เท่าไหร่บ่นี่
มาที่ก่อนคือว่ายังบ่
ไปทำไม่แดงเลย
เอาไปอยู่ก็ ไปอยู่นอก
เอามาเนาะ อันนี้เท่าไหร่บ่ สิบแปดพัน สิบแปดพันกับประมาณสามสิบบาทเนาะพี่น้อง เป็นขนมเวียดแต่มันแซ่บเนาะ อืม เอาได้นะแม่ไอ้ซื้อไปเลยไอ้เสียแม่ไอ้ไปขายเลยไอ้ก็จะเอาไปเลย
อืม
เป็นเสือแล้วเนาะ
เอาไปขายสิบอกมันกันมีคนซื้อไปขาย
อืม
อืม ต้องหยุดเดี๋ยวดีเด้อ
เนาะพี่น้องบรรยากาศ
อืม
ตัดภาพตอนนี้ก็มาเอาเทือนเทียมหอแล้วพี่น้องจนขำจนเหมิดเนาะอันนี้ก็คือของที่เมนูมันซื้อมาซาเฟ่กระจัดให้เนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งของที่ซื้อมาขายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือสติกเกอร์ขายให้เด็กๆน้องน้องๆนักเรียนเนาะอยู่โรงเรียน
หลาย
โรงเรียนประถม ประถมบ้านดอกไม้ โรงเรียนเด็กๆโรงเรียนเด็ก แล้วก็มีขนมเนาะ นี่ของที่เป็นซื้อมาก็แบบโคตรหลายเลยเนาะพี่น้องมีแต่
บักหลายๆดิ
เป็นแบบของเล่นกับของกินก๊อบแจ๊บเด็กๆเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นผลไม้อบกรอบอบแห้ง ผลไม้ยังก็บ่ฮู้
นี่มีแทททูนำเอาไปเห็นซอยจีนได้เด้อพี่น้อง
<laughs> สวัสดีได้เด้อพี่น้องค่ะ นี่ คักสุดๆมาน่ารักมากเลยน่ารักเนาะเป็นเนาะน่ะน่ารักเนาะ
น่ารักเออ
เดี๋ยวสิมาแกะ
จะมาจะมาสิแก้ตัวนี้
อ่ะอีนางเอาใส่เก็บใส่ก่อน
ไอ้เจ้าหมูมาสอนเลยไอ้ชาวพี่
นี่น่ารักพี่น้องมึง เป็นสติกเกอร์
มันมันเป็นสีม่วงสี
สติกเกอร์ของจีน ประเทศจีน
ฟ้า สบายดีพี่น้อง
โมโม
สบายดีครับบายดีพี่น้อง
นี่น้องโมโม่
น้ำมูน้ำ
อันนี้คืออย่างลอโช
เมนบอก
มีลอโช
เนื้อสุ เนื้อสิ พี่น้องหลักเอาเงินดอนนะ
โซอันนั้นโซคัมไปเอาโหลดมาเบิ่งสิ
หลักเอาเงินดอนเนาะพี่น้องพี่น้อง เงินดอนเงินดอน
ไอโซคัมไปเอาโหลดจะมาเบิ่งดูจะซื้อโหลดมานะ
คือบักหลายๆหนึ่งเนาะพี่น้อง
เป็นของเล่นนะพี่น้อง แล้วก็มีแบบเป็นช็อกโกแลตเนาะไม่ใช่สาวช็อกโกแลตเป็นกล่องเลยสาว
ไอ้เจ้าเด้
มานะเอามาโชว์ซิช็อกโกแลตเป็นกล่องนะ โอ้นี่เป็นช็อกโกแลตเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บอยู่บ้านเฮานี่มีขนมช็อกโกแลตไอ้นะแบบช็อกโกแลตเต็มคำเลยเนาะ
มันแสบแบบเต็มคำอันเล็กาอันข้างในมันเป็นใส นุ่มเนาะพี่น้อง
แซ่บเนาะ
แต่
เดี๋ยวสิมาแกะตัวนี้ต่อเนาะเฮามีจิกมันเป็น
นี่
เดี๋ยวนี้เนาะสติกเกอร์นี่
รถเจ้าคำมอนเลย
เฮาสิขายสามแผ่นสามแผ่นห้าบาทเนาะสามแผ่นสี่พัน โอ้อันนี้คือคือรถน้องโซคำ รถของเล่นเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อเฮาซื้อเฮาสิซื้อเอาไปขายเนาะแม่เนาะซื้อเอาไปขายเพิ่นเนาะ
อันนี้เจ้าเจ้าเอาใส่เลี้ยง เจ้าเจ้า
เพราะว่าเด็กๆเขาเจ้ามักซื้อเนาะแถวบ้าน ปูคนมา
แม่
เอากล่องมาด้วยค่ะ
ลงนะวะนะ
แล้วจะไม่ใส่กล่อง กล่องไว้ นี่แม่น่ารักมากเลย
อันนี้จะแพงเนาะพี่น้องจะแพงเลย
ตะแพงแหงเนาะ ตูมูตามิ ตะมูตามิคุคุกิคุคุคิคิ ขัดหัวบอกตะมูตามิขัดหัวเนาะพี่น้อง น้องโมน่า
ว่าจะชิโร่นะ นับออก
ว่าใส่ที่ซองเลยเนี่ยปกติต้องสีม่วงสีฟ้าเลยแต่สีฟ้า
นับออกแม่ไม่ใช่อันนี้เยอะเลยนับออกแม่
เนาะ
นับออกไป นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่พี่น้อง
เมื่อนี้มีกล่องมัน
นี่มาเบิ่งนี่
ไปเมนูไปขาย
มันละลายนี่เนาะพี่น้อง พี่น้องนี่มันละลายนี่เนาะ อันนี้น่ารักอ่ะ
ได้แล้ว
ไอ้แคทไอ้แคทนี่นี่
เออ เดี๋ยวสิมาแกะ อุ้ยโมน่าน่ารัก
ถ้าพี่น้องซื้อมากอ่ะพี่น้องกะแกะดีๆมาแล้วมากกะสาเอง แกะดีๆดู
นี่น่าจะมีน่ารักเนาะ มีดอกไม้แล้วก็มีอันนี้นำมีเค้กพ่อ
ไอ้สาวเป็นตากล่องเนาะพี่น้อง ไอ้สาวเป็นตากล่องเนาะ
ถ้ามาแกะออกเพราะมันเป็นแผ่นใหญ่เนาะแล้วเราก็ต้องมาแกะออกเพราะว่ามันสิขายเป็นสามแผ่นเนาะนะหาบาทค่ะ
เท่ากับขายห้าบาท
ขายตัวหนึ่งก็ได้ทึ่งอยู่เศร้ายี่สิบบาท
ชุมเฮากะเฮากะขายในโรงเรียนเฮาเก้าบาท
เอ้ยเอาแม่นได้ทึ่นได้ได้เออได้กำไร
เอ้ย ห้าบาท เฮาขายห้าบาท นี่แค่เฮาขายห้าบาทมีอันมาเคียนเนี่ยห้า อ่าซื้อมาจนเบิด
เพื่ออย่างมันสีเดียวกันนี่นะบ่ต้องเลือกดอกมันสีเดียวกันเลย
เหลือแต่กล่อง
เอาใส่อันเดียวกันก็ได้
อันจุก
เอาเดี๋ยวไอ้สนามมาเด้อ
อันจะแกะ จะแกะคือเร็วแท้
สองสี่หก สองสี่หก สองสี่หกเก้าสองสี่
เมื่อนี้ชุมเฮากับมากินข้าวแรกชุมเฮากับมาเห็ดซอย
เอา
อันป้านกเนาะ
เสร็จแล้ว
นี่
มิลามิลามิลา
มันก็ต้องบอกว่า ปลา มันเป็นมันเป็นติดยัง ยุงลายก็เป็นติดยังเป็นหน่อยเนาะ
โซตีน
แททูแททู
มันอ่ะยังหูเททู
แททูเขาเห็นสักว่า
เอาแค่นั้นเอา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 
อย่าอย่าเหตุของป้าหนกเด้อ
เด้อ
โนโนเด้อ
โนโนเด้อ
เอาเวียนหนังในพื้นรถ เอาเวียนหนังในพื้นรถจังจังเนี่ย
แต่นอกเป็นไงล่ะ นี่
บอกเป็นยังน้องง่ายรังน้องน้องก็ง่ายรังสิเจ้า
น่ารักน่ารัก
เอ๊ะกินเด้อ
น่าจะเย็นได้ไหม เดี๋ยวเลยเจ้าหายเจ้าหาย ถ้าแบบมาม่าเขาเหลือเรื่อยขึ้นนะเอาเลย อันนี้ก็คือน้องมิลานะพี่น้องน้องสาวน้องโมนา ยืนโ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 นอันนี้
ไม่ถูกค่ะมันจะมาไม่ถูก
รับซะ
พี่น้องเมื่อนี้ชุมห้ากูไม่ได้เห็นยังลาเด้อจบคลิป
อืม อืม